สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านหินมหาทรัพย์นะคะ มีหินพลังงานดีๆ มานำเสนอค่ะ ตัวนี้เลย ตัวนี้เป็นมาลาไคต์นะคะ มาลาไคต์นะคะ นี่ลวดลายธรรมชาติเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ เนื้อลายบนหินนะคะ ตัวนี้ด้านหน้าและด้านหลังค่ะ มาลาไคต์ช่วยเรื่องอะไรนะคะ มาลาไคต์จะเด่นด้านปกป้องคุ้มครองนะคะ เป็นเครื่องรางของขลังอย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ ปกป้องคุ้มครองภยันอันตรายนะคะ เวลาเจ้าของหรือผู้ครอบครองนะคะ มีภยันอันตรายใดๆทั้งนะคะ มาลาไคต์ตัวนี้ก็จะช่วยปกป้องคุ้มครองค่ะ หรือรับเคราะห์แทนเจ้าของเลยนะคะ บางคนรับเคราะห์ถึงขั้นแตกแทนได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ และยังเสริมอำนาจบารมีนะคะ เกี่ยวกับการทำธุรกิจก็ดีนะคะ การเจรจาค้าขายนะคะ หรือมีการต่อรองใดๆนะคะ ผู้ที่มีมาลาไคต์ตัวนี้ไว้นะคะ จะเป็นเครื่องรางชั้นดีเลยค่ะตัวนี้ มาลาไคต์นะคะ วัดจากขนาดด้านความกว้างขนาดมานี่นะคะ อยู่ที่ 20 เซนค่ะ สูงจากด้านล่างขึ้นมานี่นะคะ จะอยู่ที่ 14 เซนติเมตรค่ะ ตัวนี้นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 1.11 กิโลกรัมค่ะ ราคาอยู่ที่ 12,990 บาทนะคะ เราแถมฐานวางตัวนี้ให้นะคะ วางปรับฮวงจุ้ยได้เลยค่ะ วางไว้ที่สำนักงานออฟฟิศนะคะ ตัวนี้ธุรกิจราบรื่นดีแน่นอนค่ะ สนใจแอดไลน์มานะคะ